หนังสือที่มีชื่อว่าแด่คุณที่กลัวการเปลี่ยนแปลงมาตลอดชีวิต โดยนักจิตวิทยาเชิงบวกของญี่ปุ่น ได้นำเสนอเทคนิคแบบ Positive Change หรือการเปลี่ยนแปลงตัวเองทางบวก ที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้นเป็นเรื่องสนุกและง่ายกว่าที่เคย ในตอนนี้ครับ The BookTeller Podcast จะมารีวิวเนื้อหาบางส่วนของหนังสือเล่มนี้ ผมจะชวนคุณฟังมาคุยกันถึงกฎเหล็ก 3 ข้อ เพื่อการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ที่ผู้เขียนเขาบอกว่าไม่ต้องใช้สมอง ไม่ต้องหาข้ออ้าง ไม่ต้องมีความหวังเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวเอง และรวมถึงเรื่องราวของสวิตช์ทั้ง 7 ที่จะเปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ ติดตามฟังกันใน The BookTeller Podcast ในตอนนี้ครับ หนังสือแด่คุณที่กลัวการเปลี่ยนแปลงมาตลอดชีวิต เขียนโดยนักอ่านใจ DaiGo นักจิตวิทยาเชิงบวกชื่อดังของญี่ปุ่น ที่ผมเคยรีวิวหนังสือของคุณ DaiGo ในช่องนี้เอาไว้ก็จะมีเลือกถูกไม่มีมีแต่คิดดีแล้ว และเทคนิคการอ่านให้เอามาใช้งานได้เลย ถ้าพูดถึงผู้เขียนคุณ DaiGo เขาเป็นนักอ่านตัวยงเลยทีเดียวนะครับ คนนี้อ่านหนังสือเจนจัดเยอะมาก และเขาก็เลยชอบนำความรู้ที่เขาได้มาคัดกรองกลั่นกรองออกมาเป็น how to พัฒนาตนเองในแบบที่เข้าใจง่าย ให้ผู้อ่านอย่างเราได้อ่านกัน หนังสือของเขาแต่ละเล่มรวมถึงเล่มนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ how to แบบย่อยง่ายเข้าใจง่ายนำไปปรับใช้ได้ง่าย แด่คุณที่กลัวการเปลี่ยนแปลงมาตลอดชีวิต แน่นอนเขาจะพูดถึงวิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเองที่เราต่างทำกันได้ยากเหลือเกิน ซึ่งคุณ DaiGo เขาก็จะมีเทคนิคดีๆที่อาจจะช่วยเราได้ โดยเริ่มแรกครับเขาก็จะให้เรานั้นยึดกฎเหล็กแห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเองมา 3 ข้อ พกติดตัวไว้เลยกฎ 3 ข้อนี้ ซึ่งกฎ 3 ข้อนี้บอกว่าไม่ต้องใช้สมอง ไม่ต้องหาข้ออ้าง ไม่ต้องมีความหวังเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวเอง อ้าว มันยังไงกันล่ะครับ เริ่มที่กฎข้อแรกครับ ไม่ต้องใช้สมอง เขาบอกว่ายิ่งคิดยิ่งทำไม่ได้สักที คนเราเนี่ยนะครับเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หากมัวแต่คิดมัวแต่1 2 3 4 ก็ไม่ได้เริ่มลงมือทำสักที ผู้เขียนเขาชวนให้เราเลิกคิดเยอะ แต่เน้นการลงมือทำ ผมเชื่อว่าคุณฟังน่าจะเคยเป็นกันใช่ไหมครับ แบบเวลาจะเปลี่ยนนิสัยอะไรบางอย่างของตัวเอง โอ้โห ไปตามหาเคล็ดลับเปลี่ยนนิสัย ไปฟังโน่นฟังนี่ เขาบอกว่าต้องทำแบบนี้นะ 1 2 3 4 เขียนตาราง checklist นะ วางแผนนะ มีตารางเวลาเปลี่ยนตัวเองนะ ทำแบบนี้เป็นขั้นเป็นตอนวุ่นวายเลย สุดท้ายเขาเจ๊งกันในกระดาษ เจ๊งไม่เป็นท่า ไม่เอาละล้มเลิก เป็นแบบนี้วนลูปกันไป จนเรานั้นท้อแท้กับการเปลี่ยนแปลงตัวเองเหลือเกิน ซึ่งวิธีการอะไรแบบนั้น เช่นการมีตารางเวลาชัดเจน มีขั้นตอนเยอะๆ อาจจะเหมาะกับบางคน แต่ไม่เหมาะกับทุกคน ผู้เขียนบอกว่าเราจะคิดแล้ว คิดอีก คิดมาก คิดไปไกล ยิ่งแผนสวยหรูมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งล้มไม่เป็นท่า เพราะสมองของคนเราไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงครับ และมันไม่ชอบความยุ่งยาก อะไรที่มันยุ่งยากสมองจะขอบายละไม่เอาละ สมองจะขี้เกียจ ยิ่งคนที่แบบทำอะไรเองใช้ชีวิตเองคนเดียว และไม่เคยทำอะไรที่มันเยอะๆแบบนี้ ก็จะรู้ว่ามันยากมากๆใช่ไหมครับ ที่เราต้องวางแผนเยอะๆในการลงมือทำแต่ละอย่างแต่ละครั้ง ยิ่งเป็นเรื่องพวกการเปลี่ยนแปลงนิสัยเปลี่ยนตัวเอง มันไม่ได้เป็นอะไรที่เราอยากทำโดยธรรมชาติ สมองก็เลยต่อต้านสิ่งที่เราจะทำ ดังนั้นสิ่งสำคัญในกฎข้อแรกของการเปลี่ยนแปลงก็คือ เราไม่ต้องใช้สมองไม่ต้องคิดเยอะ หากเราอยากเริ่มเปลี่ยนตัวเอง ให้เราเลือกทำทีละอย่าง และวางแผนให้น้อยลง อะไรที่เป็นทฤษฎีก็โยนมันทิ้งไปบ้าง เน้นปฏิบัติ แต่ก็อย่าปฏิบัติแบบหักโหมนะครับ เอาแบบค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ขอให้เริ่มลงมือทำจริงๆ ไปวันละเล็กวันละน้อย ให้สมองของเราได้เคยชินในแบบง่ายๆไปก่อน ค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมไปทีละอย่างทีละเรื่อง พอเวลาผ่านไปแล้ว ก็ค่อยๆเพิ่มพฤติกรรมอื่นที่เราคิดได้ลงไปเรื่อยๆ คิดวางแผนเอาพอประมาณ ลงมือทำควบคู่กันไป เพราะคนเราจะเก่งขึ้นได้มีประสบการณ์และพัฒนาขึ้นได้ ไม่ใช่จากการคิดอย่างเดียวเท่านั้น แต่จากการเริ่มลงมือทำจริงๆด้วย ตอนที่เราลงมือทำเราจะเริ่มเรียนรู้ไปในตัว เราจะรู้ว่าสิ่งใดกันนอที่ควรแก้ ควรปรับ ข้อด้อยใดกันนอที่ควรพัฒนา และที่สำคัญก็คือการลงมือทำนั้นจะช่วยทำให้เราเป็นคนที่มีความกล้ามากขึ้นครับ ต่อมากฎข้อที่2ก็คือ ไม่ต้องหาข้ออ้าง คนเรามักจะมีข้ออ้างเยอะใช่ไหมครับ เวลาที่จะลงมือทำอะไรสักอย่าง เช่นอยากทำคลิปรีวิว แต่ต้องมีกล้องดีๆก่อนสิ ต้องมี prop นั่นนี่ก่อนนะ ต้องมีอย่างนั้นสิ ต้องมีอย่างนี้สิ พอมีจริงๆแล้วก็หาข้ออ้างใหม่ขึ้นมาพูดอีกใช่ไหมครับ ไม่ลงมือทำสักที บางคนก็ลามไปถึงการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ด้อยค่าตัวเอง คนนั้นเขารวยไง คนนั้นเขาเก่งนี่ เรามันไม่เก่งทำไม่ได้หรอก คนนั้นเขามีเวลาไง ผู้เขียนบอกว่าแค่คุณนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น คุณก็แพ้แล้ว เพราะคนที่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ไม่ได้พยายามที่เปลี่ยนแปลงตัวเอง มัวแต่หมกมุ่นสนใจคนอื่น และพยายามจะเป็นคนอื่นต่างหาก เลิกเอาข้ออ้างที่เป็นความกลัวของเรามาฉุดรั้งเสียทีครับ โดยเฉพาะคนที่ชอบใช้อดีตมาเป็นข้ออ้าง เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนเป็นอย่างนั้น อดีตฉันนะเคยเป็นอย่างนั้น อดีตฉันเคยทำอย่างนี้ แต่ตอนนี้ครับ คุณใช้ชีวิตอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่ตอนนั้น ตัวเองในตอนนี้ของคุณคือต้นตอของตัวเองในอนาคต หากคุณเริ่มเปลี่ยนตัวเองในตอนนี้ได้ อนาคตของคุณก็จะเปลี่ยนเช่นกัน ไม่ว่าคุณจะเคยเป็นแบบไหนในอดีตมาก่อน คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ มันไม่สำคัญว่าเมื่อก่อนคุณเคยทำอะไรมา เคยเป็นอะไรมา แต่สิ่งสำคัญกว่าในตอนนี้ก็คือ คุณกำลังทำอะไร และต่อมากฎเหล็กของการเปลี่ยนแปลงตัวเองข้อที่ 3 ก็คือ ไม่ต้องมีความหวัง บางคนยังไม่ทันเริ่มลงมือทำอะไรเลยใช่ไหมครับ ก็คาดหวังไว้ก่อนละว่ามันจะต้องออกมาดีนะ มันจะต้อง perfect มันจะต้องเป็นไปได้อย่างดีแน่นอน แต่ความจริงของการเปลี่ยนแปลงก็คือ เราจะพบกับอุปสรรคและความยากลำบากก่อนเสมอ คนที่เอาแต่คาดหวังว่ามันจะดีตั้งแต่เริ่มเลย ก็ผิดหวังและล้มเลิกไปตามๆกัน เราต้องเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนั้น มันต้องใช้เวลา เราคาดหวังสิ่งที่ดีได้ แต่อย่าหมกมุ่นกับมันมากเกินไป อย่ามัวแต่หาแรงบันดาลใจ มันอยู่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น แต่สิ่งที่จะอยู่กับเราไปตลอดก็คือ วินัยและการลงมือทำ ซึ่งผู้เขียนบอกว่าไม่ใช่ว่ามีกำลังใจแล้วถึงลงมือทำ แต่เราต้องเริ่มลงมือทำแล้วถึงจะมีกำลังใจ เรื่องนี้ส่วนตัวผมก็เชื่อแบบนี้นะครับ เวลาที่เราได้ลงมือทำอะไรไปทีละเล็กทีละน้อยแล้ว แล้วเราได้เห็นผลของการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆเปลี่ยนไปทุกวัน ที่มันค่อยๆเติบโตขึ้น แม้มันจะเป็นไปอย่างช้าๆ แต่มันก็จะเป็นกำลังใจให้เราได้เป็นอย่างดี มันสังเกตความเปลี่ยนแปลงของตัวเองครับ แล้วเราจะมีกำลังใจ หลายคนมักหลงอยู่กับเป้าหมายที่อยากไปให้ถึง แต่ก็ลืมย้อนมองดูว่า ที่จริงแล้วเราก็มาได้ไกลมากๆแล้วเหมือนกันนะ นี่คือกฎเหล็ก 3 ข้อแห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ ที่หนังสือเล่มนี้อยากชวนให้คุณนั้นยึดถือมันไว้ หากคุณต้องการพลังสำหรับการเปลี่ยนแปลง คุณไม่ต้องใช้สมอง ไม่ต้องหาข้ออ้าง และไม่ต้องมีความคาดหวังเพื่อการเปลี่ยนแปลง เมื่อครู่เราคุยกันถึงกฎเหล็ก 3 ข้อเพื่อการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ในเรื่องต่อมาครับ ผมจะชวนคุยถึงเรื่องสวิตช์ทั้ง 7 ที่จะเปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ ที่ผู้เขียนเขาบอกว่าสิ่งจำเป็นทั้ง 7 สำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนแค่ความคิดเท่านั้น แต่เป็นการเปลี่ยนพฤติกรรม ซึ่งสิ่งสำคัญทั้ง 7 นี้ล้วนเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมประจำวันของเราทั้งสิ้น เริ่มที่อย่างแรกก็คือ เวลา การใช้เวลาคือการใช้ชีวิตของคนคนนั้น เราคงไม่ต้องมาอธิบายอะไรมากใช่ไหมครับ ซึ่งหากเราเปลี่ยนการใช้เวลาของเรา มันก็จะส่งผลต่อชีวิตของเรามากมายเลยทีเดียว ทั้งยังทำให้เรานั้นได้เข้าใจสภาพปัจจุบัน และมีความเป็นกลางกับชีวิตได้ง่ายขึ้นด้วย หลายคนอยากเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแบบนั้นให้เป็นแบบนี้ แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วคุณเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เวลาของคุณแล้วหรือยัง คุณใช้เวลาไปกับสิ่งใดบ้าง คุณใช้เวลาให้มันสอดคล้องกับตัวตนที่คุณอยากจะเป็นหรือไม่ อยากค้าขายมีเงินทอง แต่วันนี้ขี้เกียจตัวเป็นขนเลย อยากสอบติดอยากเรียนดี แต่ก็ยังใช้เวลาหมกมุ่นกับหน้าจอทุกคืนทุกวัน อยากเป็นผู้ประกอบการอยากเป็นนายตัวเอง แต่ก็ไม่แบ่งเวลาศึกษาหาความรู้ มัวแต่คอยนินทาคนอื่น มัวแต่คอยยุ่งเรื่องชาวบ้าน มัวแต่คอยยุ่งเรื่องของคนอื่น ผู้เขียนฝากบอกเอาไว้ครับว่า เมื่อคุณเปลี่ยนวิธีจัดการกับเวลาได้ คุณจะเห็นตัวเองเป็นคนใหม่ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นในชีวิตล้วนเริ่มต้นจากการเลือกใช้เวลาของเราด้วย การใช้เวลาของคุณในวันนี้จะส่งผลตอบแทนให้กับคุณอย่างงดงามในอนาคต เพราะคุณทำอย่างไรกับเวลาเอาไว้ คุณก็จะได้อย่างนั้น ต่อมาสิ่งสำคัญอย่างที่สองครับก็คือคำพูด คำพูดเป็นเครื่องมือสื่อสารที่กำหนดวิธีคิดของเรา ซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อตัวเราเองและผู้อื่นด้วย คำพูดสะท้อนตัวตนและความคิดที่อยู่ภายใน คำพูดมีทั้งส่งเสริมชีวิตที่ดี และที่บั่นทอนชีวิตของเราลง ผู้เขียนชวนให้เราสังเกตและใส่ใจคำพูดที่เราพูดออกมาทุกวันให้มากนะครับ เพราะการที่เราชอบพูดในแง่ลบกับตัวเอง ชอบด่าคนอื่น ชอบด่าชะตาฟ้าดิน สิ่งเหล่านั้นมันจะย้อนเข้าหาตัวเราหมด เพราะหากเรายิ่งใช้คำพูดในแง่ลบเท่าไหร่ สมองก็จะยิ่งตอบสนองต่อเรื่องต่างๆ ในแง่ลบมากขึ้นเท่านั้น สมองจะคอยโฟกัสแต่เรื่องแย่ๆ ทำให้เรามีมุมมองต่อเรื่องต่างๆ แบบลบๆไปหมด คุณฟังลองสังเกตชีวิตของคนที่ชอบพูดลบๆ กับทั้งตัวเองและคนอื่นดูนะครับ จิตใจของคนเหล่านั้นไม่สงบและไม่เป็นสุขเลย ดังนั้นเปลี่ยนพฤติกรรมนี้นะครับ เปลี่ยนคำพูดของเราให้เป็นคำพูดที่ดี ก่อนที่เราจะพูดไม่ดีอะไรกับใคร ลองคิดดูว่าคำพูดนั้นมันจะย้อนเข้าหาตัวเรา เลือกใช้คำพูดอย่างรอบคอบ เลือกคำพูดที่เสริมสร้างจิตใจและชีวิตของเรา และคิดถึงใจเขาใจเราด้วยนะครับ ต่อมาสิ่งสำคัญที่เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างที่ 3 ก็คือ เพื่อน ผู้เขียนบอกว่าสมองของเราจะปรับตัวไปตามความสัมพันธ์ ระหว่างตัวเรากับอีกฝ่ายโดยไม่รู้ตัว ส่วนตัวผมแล้วเรื่องนี้มีความสำคัญจริงๆนะครับ การเลือกเพื่อนฝูงที่เราจะคลุกคลีคบหาด้วยทุกๆวัน มีผลต่อการดำเนินชีวิตของเรา หากเราอยู่กับคนที่ชอบนินทา คนที่ขี้เกียจทำมาหากิน คนที่อยู่ไปวันๆ คนที่วันๆอยู่กับอบายมุขแย่ๆ หากเรายังไม่เอาตัวเองออกมาจากคนเหล่านั้น อยู่กับคนเหล่านั้นไปเรื่อยๆ พฤติกรรมของเราจะสอดคล้องไปกับคนเหล่านั้นอย่างไม่รู้ตัว ดังนั้นครับ การเลือกคบใคร เลือกให้ดี ไม่อย่างนั้นจิตใจของเราอาจจะขุ่นมัวได้ ถัดมาสิ่งสำคัญอย่างที่ 4 ก็คือ สิ่งของ ในเรื่องนี้ผู้เขียนเขาพูดถึงการที่เรามีสิ่งของมากล้นเกินความจำเป็น การมีสิ่งของมากมายจนรกบ้านรกห้องทำให้ชีวิตของเราวุ่นวายไปหมด สิ่งนี้ส่วนตัวผมเองอยากให้คนที่บ้านฟังเหลือเกิน แหมเก็บอะไรเยอะแยะไปหมดใช่ไหมครับ ในทางวิทยาศาสตร์บอกว่าการที่คนเราอยู่ในวงล้อมของสิ่งของที่รกรุงรังเกินไปทำให้สมองนั้นเกิดความเหนื่อยล้าได้ง่าย เพราะเราหันไปทางไหนเราก็จะเห็นว่ามันรกหูรกตาไปหมดทำให้สมองนั้นเครียดโดยไม่รู้ตัว บางคนก็เก็บหมดเลยใช่ไหมครับ กล่องพลาสติก ขวดกล่องกระดาษ เก็บจนฝุ่นฟุ้งกันเลย ซึ่งสิ่งของที่รกรุงรังเหล่านี้มันยิ่งทำให้สมาธิของเราหลุดได้ง่าย จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้การตั้งใจเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเราเองนั้น ไม่เป็นผลสำเร็จนั่นเอง ผู้เขียนแนะนำว่าให้เราจินตนาการถึงอนาคตของตัวเอง และตัดสินคุณค่าของสิ่งของว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เราอยากนำไปด้วยหรือไม่ สมมุติให้เราจินตนาการว่าหากวันใดที่เราต้องย้ายบ้าน เราจะนำสิ่งของเหล่านี้ติดตัวไปด้วยหรือไม่ หรืออีกวิธีก็คือสิ่งของเหล่านั้นมันทำให้เรามีความรู้สึกเบิกบานใจ หรือรู้สึกดีที่ได้เห็นมันหรือไม่ ถ้าคำตอบคือไม่แล้วก็ลองพิจารณากำจัดมันออกไป อาจจะเอาไปบริจาคทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น เอาไปให้คนที่เขามีความจำเป็นต้องใช้ ทำแบบนี้ครับ เรายังจะได้บุญอีกด้วย และที่สำคัญก็คือ ยิ่งเราลดข้าวของที่ไม่จำเป็นลงเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ง่ายขึ้นเท่านั้นนะครับ ต่อมาสิ่งสำคัญอย่างที่ 5 ก็คือ สภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของเรา ลองคิดดูง่ายๆครับ คนที่เขาคิดจะเลิกเสพยา คิดจะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ บางคนก็เลิกได้ บางคนก็ทำแล้วทำอีกก็เลิกไม่ได้สักที สาเหตุส่วนใหญ่เลยเป็นเพราะคนที่เลิกไม่ได้นั้น ไม่ยอมเอาตัวเองออกจากสภาพแวดล้อมเดิมๆ คนที่จะเลิกเหล้าแต่ก็ยังวนเวียนไปอยู่ที่วงเหล้า คนจะเลิกบุหรี่แต่ก็ยังติดสอยห้อยตามคนสูบบุหรี่ แบบนี้ก็คงเลิกได้ยากใช่ไหมครับ ซึ่งคนเราจะไปเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของคนอื่นจะไปเปลี่ยนสภาพแวดล้อมภายนอกมันไม่ได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของตัวเราเองได้ การเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของตัวเราเองนั้น คือจุดเริ่มต้นของการเติบโตและการเปลี่ยนแปลง มันคือสัญญาณที่บ่งบอกว่า ฉันจะเอาจริงแล้วนะ เมื่อสภาพแวดล้อมของเราเริ่มเปลี่ยนไปครับ สิ่งต่างๆก็จะเปลี่ยนไปด้วย เราจะมีจิตใจที่ดีขึ้น มีสมองที่ปลอดโปร่ง ความคิดที่แจ่มใส มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น ถ้าหากวันนี้ตัวคุณรู้สึกว่าทำไมตัวเองยังเปลี่ยนนิสัยแย่ๆไม่ได้สักที ทำไมเลิกกินขนมไม่ได้สักที ลองดูครับว่าสภาพแวดล้อมของคุณนั้นยังเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านั้นที่มันกำลังทำร้ายคุณอยู่หรือเปล่า บ้านของคุณยังเต็มไปด้วยขนมไหม คุณยังไปคลุกคลีกับสถานการณ์เดิมๆอยู่หรือเปล่า หากคุณตั้งใจจริงครับ ยังไงคุณก็จะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของตัวเองได้นะครับ ต่อมาสิ่งสำคัญอย่างที่ 6 รูปลักษณ์ภายนอก โอ้ เรื่องนี้ผู้เขียนไม่ได้จะบอกให้เราต้องไปทำศัลยกรรมยกกระชับใบหน้านะจ๊ะ แต่เขาบอกว่าการแต่งตัวของคุณเอ่ยบุคลิกท่าทางของคุณเอ่ยผมเผ้าหนวดเครารอยยิ้มอารมณ์ขันของคุณเอ่ยล้วนมีผลต่อชีวิตของคุณทั้งสิ้น เลือกแต่งตัวให้เหมาะสมตามวัยปรับบุคลิกให้ดูดี ดูแลผิวพรรณให้ดีหน่อยหนึ่ง คุณไม่จำเป็นต้องแต่งหรูดูแพง แต่ทำในแบบที่เป็นตัวคุณ ให้มันเหมาะกับวัยของคุณ เหมาะกับบุคลิกของคุณ หรือเหมาะกับหน้าที่การงานของคุณ เมื่อคุณรู้จักดูแลตัวเอง รู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวหน่อย ความภาคภูมิใจในตัวเองก็เกิดขึ้นได้ไม่ยาก และมันก็จะส่งผลไปที่กำลังใจในการสร้างชีวิตของตัวคุณเองด้วยนะครับ และสิ่งสำคัญอย่างที่ 7สำหรับการเปลี่ยนตัวเองก็คือ อาหารการกิน เรื่องนี้สำหรับบางคนเป็นอะไรที่ยากเหลือเกินใช่ไหมครับ เห็นอะไรกินไม่เลือกกินหมดเลยทีเดียว ที่สำคัญกินได้ทุกวันทุกเวลาด้วย ผู้เขียนบอกว่าหากคุณรักตัวเองกินอาหารให้พอประมาณ เพราะการกินเยอะเกินไป การกินไม่เลือกเวลาล้วนส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณทั้งสิ้น มันอาจจะทำให้คุณนั้นขี้เกียจ มันอาจจะทำให้คุณนั้นเจ็บป่วยได้ มันอาจจะทำให้คุณนั้นมีบุคลิกที่ไม่ดี เมื่อร่างกายของคุณไม่ดี คุณก็คงไม่มีจิตใจที่จะไปเปลี่ยนตัวเองแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นลองเปลี่ยนพฤติกรรมนี้ เปลี่ยนพฤติกรรมการกินของคุณ ชีวิตก็จะเปลี่ยนได้เช่นกัน เมื่อได้ฟังเนื้อหาของหนังสือแด่คุณที่กลัวการเปลี่ยนแปลงมาตลอดชีวิต ที่ผมเล่าให้ฟังนั้นครับ จะเข้าใจได้ว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองของเรานั้น สิ่งสำคัญอยู่ที่การเปลี่ยนพฤติกรรม เมื่อพฤติกรรมของเราเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดี จิตใจก็เปลี่ยนไปด้วย เมื่อจิตใจเปลี่ยน สิ่งต่างๆก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน ซึ่งส่วนตัวแล้วผมเชื่อเสมอนะครับว่า เมื่อคนเราตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองให้เป็นในแบบที่ดีขึ้น ทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัวเราก็จะดีขึ้นเช่นกัน สิ่งดีๆจะเข้ามาหาเรา เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เราจะมีประสบการณ์และมีความกล้าหาญมากขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่และใส่ใจการใช้เวลาในชีวิตของเรามากขึ้น เมื่อคุณอยากเปลี่ยนชีวิตของตัวเองครับ เริ่มที่การลงมือทำ หากคุณมัวแต่คิดอย่างเดียว มัวแต่หาข้ออ้าง มัวแต่หาแรงบันดาลใจ แต่ไม่ลงมือทำ อะไรมันก็ไม่เกิดขึ้น ลงมือทำไปทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆแย่เท้าเข้าไป ค่อยๆทำไปอย่างช้าๆ ไม่ต้องเร่งจังหวะของตัวเอง คนเรามีจังหวะชีวิตที่ไม่เท่ากัน เราอาจจะเปลี่ยนช้าหน่อย แต่เราก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าทุกๆวัน สำหรับคุณฟังที่อยากได้แนวคิดวิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบง่ายๆและมีความสนุกสนานด้วยก็ลองหาหนังสือเล่มนี้แด่คุณที่กลัวการเปลี่ยนแปลงมาตลอดชีวิตจากอมรินทร์ How to มาอ่านกันดูนะครับหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำหรือเข้าไปที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปที่ผมแปะไว้ก็ได้นะครับเนื้อหาอ่านง่ายไม่ยืดยาว150กว่าหน้าเท่านั้นเองราคาก็ย่อมเยา100กว่าบาทเท่านั้นเอง และก็อย่าลืมนะครับว่าไม่มีหนังสือเล่มไหนที่จะบอกเราได้มากไปกว่าสิ่งที่เรานั้นได้ค้นหาและพบเจอได้ด้วยตัวของเราเองครับ พบกับ The BookTeller Podcast ที่นำหนังสือน่าอ่านหลากหลายแนวในอารมณ์สบายๆมาเล่าให้กันฟังชอบตอนนี้ก็ฝากฝังกันหน่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ